เป็นใครก็สะดุดถ้าได้เจอความมั่นใจสุดๆ ขนาดนี้ เพราะเคลียร์มั่นใจให้มากกว่าแค่ช่วยขจัดรังแคพร้อมสะกดทุกสายตา ให้กลิ่นหอม และสัมผัสผมนุ่มจนมั่นใจได้ขนาดนี้ มั่นใจกว่ากล้าท้าทุกสัมผัส
เติมเต็มยิ่งขึ้น สนุกยิ่งกว่าท็อปโปขนมปังกรอบสอดไส้ช็อกโกแลตรสเข้มข้นตลอดแท่งท็อปโป Fulfill Fun ลาเต้ท็อปโป
ไฮเปอร์พิกเจอร์สและไฟสตาร์ชวนคุณมากระตุ้นหัวใจในภาพยนตร์รักหลากรส
กาแฟกับผู้หญิงเนี่ยเหมือนกันตรงที่ทำให้ใจสั่น
Coffee Please แก้วนี้หัวใจสั่น 17 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
สวัสดีครับ ผมเกรทวรินทร์ครับ คุณชายธราธรแห่งวังจุฑาเทพครับ ผมก็มีข่าวดีมาบอกแฟนๆละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพทุกคนนะครับ ว่าทางช่อง 3 ได้ทำ DVD Box Set Limited Edition ในเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพครับ ผลิตแค่ 5,000 ชุด ราคาชุดละ 2,999 บาท เตรียมตัวจับจองกันได้เลยนะครับ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน 4,000 และเครื่องดื่มเปปทีน 8,000
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พวกเราก็ได้ต้อนรับพายุนารีกันอย่างชุ่มฉ่ำทั่วหน้าเลยนะคะ และวันนี้แหวนต้องขอเริ่มต้นด้วยข่าวของพระเอกที่กำลังรับมือกับนารีคนดังพี่ปอณัฐวุฒิกับผลงานใหม่ประกบคู่กับสาวพลอยและหนุ่มโป๊ปเป็นของขวัญชิ้นโบแดงเตรียมมาเซอร์ไพรส์แฟนๆสีสันบันเทิงก่อนใคร รับรองว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมีแค่ที่นี่ที่เดียวค่ะ
พี่สารของลำยองพระเอกปอณัฐวุฒิมาในลุค chic and cool แปลกตาและหล่อวิ้งเกินห้ามใจจริง ๆ ค่ะ ควงนางเอกเชอรี่เข็มอัปสรและคู่พระนางสามีตีตรา โป๊บธนวัฒน์และพลอยเชอร์มาน มาร่วมกันเปิดศักราชความสดใสให้ปี 2557 กันบนปฏิทินช่อง 3 ด้วยเสื้อผ้าถึง 2 เซตใหม่เอี่ยม แนว Funny and Art เซตแรกเน้นลายกราฟฟิตี้ ส่วนอีกเซตเน้นสีพาสเทลหวานละมุน สวยงามรับกับฉากหลังที่เต็มไปด้วยภาพ paint สีน้ำมันสุดเก๋ องค์ประกอบทั้งหมดพร้อมใจกันขับออร่าซุปตาของทั้ง 4 พระนาง ให้โดดเด่นชวนมองที่สุด รับประกันเลยว่าหน้าปฏิทินเดือนนี้ มองกันเพลินลืมดูวันที่กันแน่นอน โดยเฉพาะพี่ป๋อน้องๆให้ฉายา หล่อเผื่อแผ่กลับบ้านมาด้วยล่ะค่ะ
มันไม่รู้เขาทำยังไงนะครับ
ไม่ได้อวยตัวเองนะ
ไม่รู้ว่าทีมกล้องเขาถ่ายยังไงแต่ผมหล่อหล่อขาวจั๊วเลยอะ
พวกเราก็เลยได้อานิสงส์เลย
ใช่เราก็เลยขาวไปด้วยขาวยิ่งขึ้น
ขอบคุณนะคะ
พี่ปอ
ครับรู้สึกวันนี้ก็สนุกสนาน
ค่ะ
รู้สึกว่าทีมงานกับพี่ๆทุกคนก็จะแบบว่าสนุกสนานกันหมดเลย ถ่ายไปมีความสุขไป
เข้ากับธีมเลยธีมของเราคือ
Modern funny สนุกสนาน happy
ก็ต้องรีบจับจองอะเนอะ
นั่นแหละสิ
ต้องรีบจับจอง
ต้องรีบจับจองต้องรีบเตรียมตัวครับ เพราะว่าปีที่แล้วรู้สึกว่าหมดเร็วมาก เพื่อนๆนี่หาไม่มีอย่างเรายังไม่มีให้เพื่อนๆเลย
ขายดีจริงๆและขายหมดจริงๆต้องขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะ ที่แบบว่าให้การสนับสนุนพวกเราอย่างดีทุกๆ ปีเลยค่ะ
กลางเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะเปิดให้แฟน ๆ จับจองเป็นเจ้าของปฏิทินปีใหม่ 2557 กันแล้วนะคะ ที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศไทยค่ะ ส่วนตอนนี้มาดูอีกหนึ่งภารกิจของคู่จิ้น เกรทวรินทร์และพรีมรณิดา ที่สีสันบันเทิงแอบไปเก็บภาพมาไกลจากจังหวัดระยองนู่นเลยค่ะ เอ๊ะ แบบนี้แอบไปควงกันสวีทรับลมหนาวหรือเปล่าคะเนี่ย
บรรยากาศลมทะเลสดชื่นอย่างนี้ค่ะ แน่นอนว่าวันนี้สีสันบันเทิงของเราพิเศษแน่ เพราะว่ามิ้นพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ทะเลค่ะ กับฉากจบของกองละครสามี บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ ถ่ายทำกันมานานถึง 8 เดือนเต็มจนกลายเป็นว่าผูกพันกับกองละครกองนี้ไปแล้วค่ะ ถึงฉากปิดกล้องของสามี ซึ่งมีทั้งคู่ของว่านมิ้นที่ต้องมาสารภาพความในใจกันกลางสะพานปลา และคู่ของพรีมเกรซซึ่งมีซีนอารมณ์ช็อตยากกันริมทะเล แม้ทั้งสองคู่จะบอกว่าค่อนข้างอาลัยอาวรณ์กองนี้เป็นพิเศษ แต่ก็ยังสามารถถ่ายทอดอารมณ์วิวสวีทหวานท่ามกลางลมทะเลออกมาได้อย่างซึ้งสุดๆ ปิดฉากความรักของคุณหญิงอ้ายและนายราบลงได้อย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวค่ะ
วิวสวยตามใจ ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
จะวางกล้องหรือว่าการจะถ่ายแล้วแบบ
มันค่อนข้างจำกัด
คือมันค่อนข้างที่จะย้อนแสงแล้ว
พระอาทิตย์มันส่องเต็มหน้าเลยค่ะมอง
แสงก็ คือไม่เห็นหน้าผมอะคือเห็นแต่พระอาทิตย์อย่างเดียวอะ
ไม่เห็นหน้าพี่เกด ก็ใจหายนะคะ ก็ใจหายเหมือนกัน เพราะว่าพิมพ์ก็ถือว่าแบบ
คือเป็นสมาชิกในบ้านผมคนหนึ่งนะ
ก็เป็นสมาชิก คือทุกคนเหมือนอยู่ในบ้านแล้วก็จะรักกันจะช่วยเหลือกันตลอดเวลาความดราม่าที่ไม่เป็นดราม่าเลย คือเวลาเข้าฉากอะค่ะ ทุกคนก็จะดูซีเรียสทุกคนก็จะแบบตั้งใจกันมาก แต่ก่อนซ้อมแต่ตอนซ้อมหรือว่าแบบก่อนอะไรอย่างเนี้ยค่ะ คือไม่มีความเป็นดราม่าเลยค่ะคือนึกว่าเป็นละครตลก
สนุกเหรอ ละครที่ชอบเรื่องดราม่าหรือว่าละครที่ค่อนข้างเนื้อหาเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ตัวละครก็เยอะครับรับรองสนุกแน่นอนครับ
นี่ก็เป็นสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราชาวช่อง 3 ไม่ทอดทิ้งกัน ได้นำถุงยังชีพจากเงินบริจาคของประชาชนผ่านครอบครัวข่าว 3 นะครับมามอบให้กับพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ครับ หลังจากชาวบ้านอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีต้องร่วมกินนอนกับน้องน้ำภายในบ้าน แต่วันนี้พวกเขายิ้มแป้นที่เห็นชาวช่อง 3 นำทีมโดยพี่ปุ้ยพี่มนต์วันจากผู้หญิงถึงผู้หญิง และนักแสดงจากทีวีซีน บุกลงพื้นที่แจกถุงยังชีพจากเงินบริจาคของประชาชนผ่านครอบครัวข่าว 3 ที่มีกรมการทหารช่างมาช่วยอำนวยความสะดวกสบาย และงานนี้ช่อง 3 จัดเต็ม มูฟโครงการครัวน้ำใจไทยของรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง มาทำอาหารแสนอร่อยครบรสสดสดซิงซิงทั้งไก่ทอดผัดกะเพราให้พี่น้องได้อิ่มท้องอิ่มใจ งานนี้หนังท้องตึงแต่หนังตาไม่มีสิทธิ์หย่อนเด็ดขาด เพราะพี่น้องทั้งหลายพร้อมโชว์ความเป็นแฟนตัวจริงช่อง 3 ทั้งกรี๊ดกราร์ดและรัวชัตเตอร์ไปกับซุปตาทีวี 3 ของเรา จนมือแทบหงิกไปเลยครับ อนุรักษ์เทียมสีทองถ่ายภาพ พงศกรเจรสาธิตรายงาน
พวกเรานักแสดงช่องสามก็พร้อมที่จะให้กำลังใจเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือกันเสมออยู่แล้วค่ะ
และแล้วสตูดิโอของ Virgin ก็มันระเบิดเมื่อน้องๆทีม Cover Dance 20 ทีมที่มีคะแนนโหวตสูงสุดมาวาดลีลาการเต้นเพลง Asian โดนๆให้คณะกรรมการได้เวอร์กันสุดๆ เพราะนอกจากการเต้นที่เป๊ะแล้ว เสื้อผ้าหน้าผมก็ลงทุนอลังการงานสร้างจัดเต็มเวอร์ๆงานนี้คณะกรรมการทั้ง 3 DJ Virgin Hits โบทิชาจากวง G20 และปางซึงมิน choreographer จากเกาหลีหนักใจกันสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนรอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นวันที่ 2 พฤศจิกายนบ่ายโมงตรงที่ Infinity Hall สยามพารากอนค่ะ อีกหนึ่งหนุ่มที่กำลังมาแรงไม่หยุดพระเอกท็อปจรณที่ดังต่อเนื่องจากละครคุณชายรัชานนท์จนมาถึงเรื่อง The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่น 2 ก็สวมสูทหล่อเฟี้ยวมาขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ welcome บทบาทนายพงอินในละครกันอย่างท่วมท้นเพราะเจ้าตัวกดดันจากความดังของภาคแรกมากๆพร้อมเปิดใจกับพี่ๆ3พิธีกรสุดแซ่บชมพู่กะละแมพี่ม้าถึงเรื่องสาวๆครั้งแรกในชีวิตงานนี้สาวอันโกะชมพู่อารยาเลยสนองนิสหนุ่มโสดเคี้ยวเสน่ห์ด้วยการกางตำราดูเนื้อคู่ให้ซะเลยแถมงานนี้มีข่าวดีซะด้วยหนุ่มท็อปจะปะเนื้อคู่ที่ไหนสาวๆห้ามพลาดรายการสามแซ่บคืนนี้ 5:15 น.ค่ะ
คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ไหม ครับเจ้าชู้ครับ
ใครที่พลาด big event เมื่อเย็นนี้ไป คืนพรุ่งนี้สีสันบันเทิงจะนำภาพบรรยากาศของงานบันทึกก้าวต่อไปสุภาพบุรุษจุฑาเทพมาให้ได้ชมกันอย่างเต็มตาค่ะ ได้ข่าวมาว่าทั้ง 5 คุณชายโดนรุมรักกันห้างแทบแตกเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ส่วนตอนนี้ไปติดตามละครอันโกะกลรักสตรอเบอรี่กันต่อนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจากเท็ดเบเกอร์แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ